เส้นมีสลัด
เดี๋ยวนะฮะ
ทำไมครับกายครับ
อะไร
อะไรนะอะไรทำอะไรนะฮะสกปรกหรือเปล่าครับ
อะไร ลวกเส้น
ฝั่งนู้นคุณทำอะไรฮะระหว่างที่ผมคุยกับเชฟฮะเกิดอะไรขึ้นฮะ
สกปรกหรือเปล่าครับ
สกปรกอะไรลวกเส้นน้ำร้อน
เฮ้ยผมเห็นเหมือนอะไรลงไปหรือเปล่า
ก่อนจะทำนี่เราต้องเอามือจุ่มน้ำร้อนก่อน แล้วทำความสะอาด
อ๋อทำความสะอาดมือด้วยโดยการลวกมือไปด้วย แน่นอนวันนี้เซเลบทั้งสองท่านรวมถึงลูกมือนะครับต้องมาแข่งกันทำอาหารนะครับ
ครับ
ซึ่งเราจะมีโจทย์ให้กับทั้งสองทีมด้วย
ก่อนจะเข้าไปที่เรื่องโจทย์คุณสองคนเนี่ยมีเมนูอะไรแบบติดบ้านเป็นประจำไหมเวลาเข้ามาบ้านแล้วกินเป็นประจำเลยเมนูที่บ้าน
ชอบอาหารญี่ปุ่นไง
ญี่ปุ่น
มาม่า
อ่ะ มันญี่ปุ่นยังไงอ่ะบะหมี่กึ่งเนี่ยนะ
มาม่าของญี่ปุ่นแล้วอ่ะ
แล้วก็วิธีทำยากไหมฮะ
ไม่ยาก
ทำไงฮะ
ก็ต้มน้ำร้อนไม่เดือด
โธ่
ดูฝั่งนู้นไม่ค่อยน่าจะมีวิชาอะไรนี่ดูฝั่งผมเมนูที่แบบไม้ตายก้นครัว
ไอ้ไม้ตายเนี่ยผมว่าไม่มีแต่ถ้าเมนูที่มันอยู่ในตู้เย็นตลอดเวลาเนี่ย
อ่า
มันคืออกไก่
ก็จะแนะนำนะไก่จะให้อร่อยนะ
ครับ
เราอย่ากินบนบกลากไปกินในคลอง
นี่พี่ทำเป็นประจำ
มีวิธีไหมวิธีกินมันกินยังไงอร่อยเอาทุบหน่อยเอาทุบ
โอ้ยนี่ไม่ใช่คนกินแล้ว
ครับครับ
อ่ะเอางี้ดีกว่า
ยังไงครับ
ในช่วงนี้นะครับผมช่วง Celebrity Battle ของเรา
ครับ
มันจะเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับบ้านแต่ว่าโจทย์ของเราจะเป็นอะไรไปดูโจทย์กันเลยครับ โจทย์ก็คือ เมนูสามัญประจำบ้าน ก็คืออะไรก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำให้กินที่บ้านเป็นประจำ
นี่ต้องถามเชฟก่อนเชฟฟินครับเมนูสามัญประจำบ้านจะทำให้มันพิเศษกว่าเดิมยังไงได้บ้างครับ
จริงๆเมนูสามัญประจำบ้านเนี่ยมันค่อนข้าง tricky เพราะว่าแต่ละบ้านอะรสชาติมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
มันโกงได้ไง
เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะตัดสินยากว่าของใครมันอร่อยกว่าบ้านไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้แล้วดูบ้านสองบ้านนี้น่าจะคนละสไตล์ด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นญี่ปุ่น
นี่ญี่ปุ่น
อันนี้ดูแบบเอ้ย
ไหหลำ
จีนๆหน่อยก็ไม่รู้แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าคนที่แพ้ใน mission แรกนี้คุณจะเจอกับอุปสรรคใน mission ที่2ด้วยเพราะฉะนั้นต้องทำให้เต็มที่
ตอนนี้ทั้งสองทีมพร้อมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไปช้อปปิ้งได้
นี่ไง มันอร่อยอยู่ในตัวอยู่แล้วเอามา
เอาไข่ไหมไข่ ไข่
เอามาผัดใช่ไหมผัดได้ใช่ไหม
และตอนนี้ทั้งสองทีมก็ประจำที่อยู่บริเวณโกโก้คิทเช่นของเราแล้วฝั่งกายครับวันนี้ทำอะไรครับ
ของผมนะครับด้วยความที่มีลูกใช่ไหมครับ
ครับผม
เราก็จะทำเมนูง่ายๆเบาๆเป็นเหมือนซุปข้าวโพด แต่เป็นซุปข้าวโพดแบบกึ่ง healthy ด้วยนะฮะเพราะผมจะใช้นม
ครับ ครับ
0% ครับผมเป็น
อ๋อ
skim milk ครับ แต่อาจจะใส่เนยนิดนึงเพื่อความหอม
ครับ
ครับ
โอเคฝั่งนี้ทำซุป
ครับฝั่งผมกันบ้างดีกว่าหัวหน้าเชฟครับนายแอนนาทำเมนูอะไรครับ
ผมจะผัดเบคอน
ผัดเบคอน
ผัดเบคอน
ผัดเหมือนทำเหมือนก๋วยเตี๋ยวคั่ว
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วก๋วยอะไรเงี้ย
พวกมี
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ประมาณนั้น
ผัดคั่วก๋วยเตี๋ยวคั่ว
ก๋วยเตี๋ยวคั่ว
วัตถุดิบมีอะไรบ้างวัตถุดิบ
อ้าวก็จะมีเส้นใหญ่
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่เนี่ยเราก็ต้องมาลวก ให้สุกพอประมาณอย่าให้สุกมากจนเกินไปพอฝั่งนี้ผักปุ๊บ
ที่พื้นฐานนะ
เราก็จะเอาเบคอนเราไม่ต้องใส่น้ำมัน
อ้าว
ในเบคอนเนี่ยมันมีน้ำมันอยู่แล้ว
เฮ้ยอันนี้ของจริงอันนี้รู้เรื่อง
เราก็ไปผั กให้น้ำมันมันไหลมานิดนึงเราก็ตอกกล้วย
ต่อฮะ
ไข่
ตอกไข่กล้วยใส่ลงไปแต่อย่าเพิ่งให้ไข่กล้วยมันสุกมากเราก็เอาเส้นใหญ่ลงไปผัก
อ๋อ
รวมกลางจบอร่อยสดๆ
เฮ้ยโอ้โหนี่เห็นอย่างนี้นี่
เฮ้ยอันนี้ทำคนเดียวได้ไม่ต้องมีผู้ช่วย
เฮ้ยมายืนให้กำลังใจกันนี่ก็ชื่นใจแล้ว
อ๋อแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วเนาะ
แต่ว่าคุณทั้งสองทีมอย่าลืมนะครับใน mission แรกนี้คุณต้องทำให้สำเร็จต้องชนะนะครับเพราะว่าไม่งั้น mission 2คุณจะมีอุปสรรคด้วยนะครับ
ครับ
โอเค
พร้อมครับ
10 นาทีในการสร้างสรรค์เมนูนี้ถ้าพร้อมแล้ว GOGO YUMMY ฝั่งหนึ่งซุปฝั่งหนึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วครับ
อันนี้ก็ออกแนวฝรั่งหน่อยอัน้นี้ก็ออกแนวจีนญี่ปุ่นผัด
โอ
ดูจากลูกทีมทีมไหนน่าจะช่วยเหลือได้มากกว่ากันครับอันไหนได้เปรียบอยู่
แต่ดูฝั่งนี้นี่เขาทำงานเป็นทีมนะเขาแบบมีการหยิบตรงนั้นส่งตรงนี้ให้น้องดีเจเขาดูช่วยเหลือได้ดี
ดีเจแฟรี่
เดี๋ยวเราผักใส่นี่ขึ้นไปด้วย
ฝั่งนี้ดูเหมือนแบบประมาณแบบ one man show
อย่าเพิ่งฉีก
อ๋อเหรอฮะ
เฮ้ยโหดูลีลาของกาย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรการล่อน
โอ้ เขาเรียกอะไรโยนเขาโยน
ทำไปงั้นอ่ะผมเห็นเขาทำมันดูดีผมก็ทำ
<laughs> เอาเหรอ
เฮ้ยคุณทำเป็นจังหวะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไรเหมือนกัน
ไหนลองโชว์อีกทีฮะเนี่ยเขาไม่ธรรมดาแล้วคนนี้
ส่วนฝั่งแน่นาครับเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวคั่ว
ก๋วยเตี๋ยวคั่ว
พวกก๋วยอะไรเนี่ยใช่ไหม
คั่วก๋วยใช่
แล้วดูเหมือนนะเขาจะมีเบสิกอะไรทำอาหารอยู่เยอะ
บางคน adapt ให้ไปแบบใส่ออนเซนนะ
ครับ
ออนเซนมีสลัด
เดี๋ยวนะฮะ
ทำไมครับกายครับ
อะไร
อะไรนะอะไรทำอะไรนะฮะสกปรกหรือเปล่าครับ
อะไร ลวกเส้น
ฝั่งนู้นคุณทำอะไรฮะระหว่างที่ผมคุยกับเชฟฮะเกิดอะไรขึ้นฮะ
สกปรกหรือเปล่าครับ
สกปรกอะไรลวกเส้นน้ำร้อน
เอ้ยผมเห็นเหมือนอะไรลงไปหรือเปล่า
ก่อนจะทำนี่เราต้องเอามือจุ่มน้ำร้อนก่อน
อ๋อทำความสะอาดมือด้วยโดยการลวกมือไปด้วย
ต้องทำความสะอาด จังหวะกล้องไม่เห็นไงจังหวะกล้องไม่เห็นไง อุ้ยอุ้ย
ได้เปล่าได้เปล่า
เอ้สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
นี่ดูผู้ช่วย
ฝั่งของกายตอนนี้เอาข้าวโพดลงแล้วครับข้าวโพดก็ต้องผัดเหรอครับเฮ้ย
อ่ะ อันนี้โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะโยนอะไรอ่ะ
มองไม่ทางว่องไวอะ
โอ้ฮึบ ฮึบโอ้โหลอยฟ้าครับลอยฟ้า
อยู่นี่
อ๋อ
โอ้โห
เฮ้ยแต่น้องเขาดูช่วยเหลือได้ดีนะเขามีการ
เป็นกล้อง แหม่เป็นกล้อง เลย
tag team กันผัดได้ด้วย
มาไม่ล่วงเลยมาเป็นกล้อง
ระหว่างที่พี่อนาโชว์ตลกก็คือน้องฮิเดโกะก็ไปผัด
เป็น head chef แทนแล้วให้พี่อนายเป็น sous chef สลับกัน
อะไรอะไร
เอาละฮะตอนนี้นะครับ5นาทีนะครับเหลืออีก5นาทีด้วยกัน
เวลาเพิ่งผ่านไปครึ่งทางนะครับ
แต่อันเนี้ยฟินดูแล้วค่อนข้างจะกังวลในเรื่องรสชาติเพราะว่าใช้นม 0%
ซึ่ง
ปกติแล้วเนี่ยถ้าสูตร original เลยเนี่ยเขาใส่ครีมวิปปิ้งครีมซึ่งมีความมันเยอะแต่พอตอนนี้พอลดเป็นนมไม่มีไขมันเลยเนี่ย
ครับ
อาจจะทำให้รสชาติมัน drop ลง
เอาละครับเป็นเมนู healthy ไอตัวข้าวโพดก็ต้องผัดในกระทะด้วย
ไม่เห็นจะยากฝักเขาให้
โอ้ฝัดเข้าให้
อะไรอะครับทำอะไรอะครับตรงนั้นนะฮะ
เขาเทเส้นเข้าไปในเครื่อง
ถึงขนาดที่เชฟฟินผมลุกขึ้นยืนเลยครับเป็นไงฮะใน
ของลีมีน้อย
เส้นมันยังติดเป็นก้อนอยู่เป็นดูแล้วก็เบคอนอะเห็น
กระทะ
เกียงแล้วก็เกียง
ว่าสีมันยังไม่ค่อยเกลี่ยง
เบคอนพี่สุกแล้วเหรอพี่ใส่เข้าไปอย่างขนาดนั้นน่ะ
แหลกแล้วก็แหลกแหลกไปแล้วก็เททิ้งไป
อันนี้กายเหมือนรออะไรอยู่ป่ะฮะคุณกำลังรออะไรอยู่ป่ะฮะ
ผมกำลังลุ้นให้เขาผิดพลาดไปเรื่อยๆฮะ
ดูของตัวเองดีกว่า
อย่าลืมดูของตัวเองด้วย
ของผมชิวๆครับ
นี่ฝั่งนี้ดูทำอาหารเป็นอะกายอะดูแบบดูทำเก่ง
แต่น้ำน้อยไปน้ำน้อยไป
น้ำน้อยไปหรือเปล่าอันนี้พูดลอยๆ
พูดลอยๆนะครับแต่เข้าหูกายอย่างไม่น่าเชื่อนะครับเติมทันทีเลยครับ ตอนนี้พี่อนาชิมก๋วยเตี๋ยวของตัวเองนะครับเป็นไงบ้างครับพี่อนาครับ โอ้โห เอาแล้วพี่อนาบอก GOGO YUMMY แล้วนะครับ
เปิดร้านเลย
นี่จะเริ่มตกแต่งแล้วเหรอครับโอ้โห
อันนี้คือขั้นตอนการปรุงรส
ถูกต้อง
ใช่ก็คือผัดก่อนแล้วก็เอาไปปั่นเสร็จแล้วเทลงหม้อแล้วก็ปรุงรสเพิ่มอีกทีอันนี้เดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะทำยังไงให้รสชาติเนี่ยมันเข้มข้นเหมือนซุปข้าวโพดจริงๆ
เอาละฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับเวลาของเรานะครับเหลือ3นาทีแล้วนะครับ
3นาทีครับ
3นาทีนับตั้งแต่นี้ไป
เวลาผ่านไปเร็วมากครับวันนี้ครับตอนนี้ดูเหมือนฝั่งของพี่อนาใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วครับ
ใกล้เสร็จ
ใกล้จะต้องทำใหม่แล้วครับตอนนี้เละไปหมดแล้ว ใกล้เสร็จนะครับถูกแล้ว
1นาทีนะครับ
1นาทีสุดท้ายครับต้องเริ่มเสิร์ฟแล้วนะครับ
เสร็จเทแล้วอ่ะ
ต้องจัดจานแล้วครับ
เฮ้ยฝั่งนี้เขามีสลัดด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยมีเปิดหน่อยเป็นแบบ fine dining
เอ๊ะหรือ6
เหรอ
fine dining หรือ6
ไม่รู้30วิ
เร็ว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 
เอ้ยไม่ทันแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
โอ้หน้าตาของกายดูน่ากินมากเลยอ่ะ20วิ
โอ้เหนื่อยจังเลยเนี่ยครัวนี้ทำไมเหนื่อยอย่างนี้
10 9 8
7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
เอาละฮะตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารสชาติของทั้งสองทีมใน mission แรกเนี่ยจะอร่อยหรือเปล่าสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับ
GOGO Yummy
ยำ